เอ่อ ถ้าผมถ้าแอดมินยิงไปคือการตัดสินใจของแอดมินอย่าโทษกันนะ แต่มีประมาณสามรอบในการเล่น
โยนให้กันแบบนี้
ไอ้โยนดิไม่ถ้าไม่ได้ยิงอ่ะ เฮ้ยทุกคนพร้อมยัง
แล้ว
แล้ว
พร้อมที่จะได้กาชาฟรียัง
พร้อม
กดนั่งใช่ไหมครับ
เอาเอากาชาก่อนไหมห้าลูก
เอามาเลย
กดนั่งใช่ไหมครับ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มารวมตัวหมาเร็ว มารวมรอบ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 ๆนะ
กระชับฟรีกระชับฟรี
ไม่หิวเลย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 
ไม่หิว
เฮ้ยพอพอนิ่งนิ่ง
ไม่หิวเลยครับไม่หิวเลย
กดนั่ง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 โอเคเออเออกดนั่ง
หิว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 
เอ้ยเอ้ย
หิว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 
ไม่หิวเลยครับไม่หิวเลย
ไม่ถ้ากดนั่งนานๆแล้วมันจะยืนเอง
เอาช็อกโกแลตไปกินก่อน
อะไรโอ้
มาลงกันใหม่มาลงกันใหม่เร็วเร็วแยกกันก่อนผมไม่เกี่ยวนะผมไม่ได้แกล้ง เฮ้ย
สวยโกโกเลเดอร์ไฟ
ไม่ยิ่งรวมมันยิ่งตาย
พี่ไม่รอให้ไฟหมดก่อนเหรอ
เออ
เออ เอาเอา
เอ้ย
โอ้ยดับอะไร
ค่อย ก็ได้ออกก่อนออกก่อนออกก่อนนิดนึงนิดนึงนิดนึงเรามีแค่สักหนึ่งสองสามรวม
พอกาชานี่ทนไฟกันเลยนะพี่
สาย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 
รวมใครตัวหมาอยู่นี่
ตัวหลอก คนแจกคือตัวหมา เร็ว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 นั่งลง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  เออเฟี้ยวว่าของฟรีก็เอา
ไม่หิวไม่หิว
เฮ้ยเฮ้ยมัน เร็วเร็วเร็วมานั่งลงมานั่งลง นั่งลงนั่งลง
หิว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 
อะไรของฟรีเราเอาหมด
ใครตายได้น้ำครับใครตายได้น้ำมีเหรอ
บาย
ไหนวะ
คนตายใต้น้ำครับ
แอดมินมีคนตายใต้น้
เขากระโดดไฟ
ไม่เห็นมีเลยเขาไปกด
ำรอรอก่อนรอก่อนรอก่อน
เอ้าแอดมินไม่ดึงเขาว่า
ไหนใคร ใครอะบี้
โอ้หายไปไหนแล้วอ่ะอลิสาเมื่อกี้
บี้
พี่ดึงขึ้นมาแล้ว
อ๋อโอเค
เฮ้ย วงเล็บได้แล้วเปิดเลยของดี อ้าวเปิด เปิดเลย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 
ลอย
เปิดเลย อ้าวไอ้เหี้ย ของกึ่มมาเลยกึ่ม เฮ้ย
โอ้
เข็มปิด
เป็นอาวุธว่ะ
ตำรวจแล้ว
เป็นอาวุธห้าคูณเก้า
เร็วมาต่อแถวต่อแถว
ม หาตำรวจแล้ว
เข็มปิดเข็มปิดเลย
ต่อแถวเร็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 วเรียงหน้ากระดานเรียงหน้ากระดาน นี่
อย่างไรก็คุ้มละของฟรี
ทำดีก็ได้แค่ลูกแค่นั้นน่ะ เดี๋ยวผมขอถ่ายบรรยากาศก่อนทำท่ากระตากหนึ่งรอบ กระตากนะท่าเก้าสิบแปดเดี๋ยวให้ผมเก็บบรรยากาศแป๊บนึง พร้อมกันพร้อมกันกด cancel ก่อน cancel ก่อน cancel ก่อน เก้าสิบแปดนะ
พาฉันมาทำอะไรที่นี่
สองสาม
นี่นี่นี่ถ้าไม่ได้เพื่อของฟรีนี่กูไม่มาจริงๆนะเนี่ย
แอดมินถ่ายแล้ว
บีถ่ายใช่ไหม
เอ้ยพี่อย่าเพิ่งถ่ายรอก่อนมีเต้นด้วย
สะใจเขาแหละ
ถ่ายยัง
สนุกเขาลำบากกู
ขอลำบากกู
รู้แล้ว
ปวดใจไปหมดอะ
เกมแบบปิดปิดปิดนี่แหละ
ได้เลยได้เลย
โอเค คนถ้าเพลงไหนผมขึ้น เตรียมนะครับ แต่ถ้าเพลงไหนผมแบบรู้สึกแบบ A I O U แล้วแบบไม่มีเพลงอ่ะ ควรต้องแบบนิ่งเงียบสงบ เพลงอะไรก็ได้นะ
สรุปต้องนั่งหรือทำท่ากระตาครับนี่
A I O U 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 เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะไม่มีคนตาย
ไม่ได้ก็มีสไนแล้วได้ก็ไม่ยิงอ่ะ
A I O U A I O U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  ตายดึงศพตายดึงศพ
ปอริวอยู่ไหน
อยู่แลนด์พี่
A E I O U A E I O U A I O U A E I O U A E I O U
เดี๋ยวกูไปหานะ รออยู่นั่นแหละ
อีมายูอีแป้งไปไหน
เออเฟี้ยวไหม
พอแล้ว
A I O U A I O U ตายหนึ่งศพ A I O U A I O U ตายอยากโดนตีนอยากโดนตีนจังเลย A E I O U A I O เด็กเดินเด็กเดิน A E I O U ตาย What the fuck
อะไรวะนั่นน่ะ
วันตายแป๊บนึงเอ๊ะโอเคถือว่าไม่ผ่าน A E I O U
ไฟไฟ
ไฟก็ต้องทน
มาเร็วอยู่ไหม
ไฟก็ต้องทน เป็นคนก็ต้องทน ปั๊มยาสู้ต่อไป A I O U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 
ชนะยังเนี่ย กูชนะยังเนี่ย กูชนะยังเนี่ย
A I O U
มันจบตึงตรงไหนเนี่ย
แอดมินครับถล่มยิงได้เลย บ๊ายบาย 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 ลาก่อน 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 ลาก่อนนะ ลาก่อนนะ
เดี๋ยวไปแลนด์พี่เดี๋ยวไปแลนด์แป๊บนึงโอเค
ขอให้ทุกคน คนที่สลบอยู่ ขอคนที่ไม่สลบครับ ไปรวมกันตรงที่ เอ่อ ไอหน้าจิ้งจอกไม่ต้องยังไม่ต้องชุบนะ ยังไม่ต้องชุบนะ ไปรวมกันที่หน้าจิ้งจอกไป ชุบผมได้พี่ <laughs> แต่ไปรวมกันที่หน้าจิ้งจอกมาเร็วเร็วเอ้ยคนที่อันนี้อย่าเพิ่งชุบอย่าเพิ่งชุบเด็ดขาดอย่าเพิ่งชุบ แจกก่อนแจกก่อนแจกก่อน
มันได้สิบลูกใช่ไหมลืม
ใช่ครับ
ยี่สิบหรือเปล่า
ถ้าอยากได้อีกรอบก็จัดอีกรอบเลย เอาง่าย
เข้าตัวไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยของดีของดีของดี
ๆทุกคนทุกคนทุกคน
ของดีของดี
เราได้กระชาจริงหรือเปล่าพูดไปสิทุกคน เมมเมมหน่อยนะ เมมเมมหน่อยนะ บอกเพื่อนๆทุกคน
ได้กาชาฟรีอ่ะได้กาชาฟรี
ไปไปเร็ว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 ชุบด้วยชุบด้วยแอดมินครับชุบเลย
โอ้โห
ดีเก้าด้วยครับ
รีหลอดอาหารให้หน่อยครับรีหลอดอาหารให้หน่อยครับ
โยไม่ช่วยพี่เลยเนาะ
อาหาร
มีหลอดอะไรให้ช็อกโกแลตไปแล้ว
เออช็อกโกแลตอยู่ไหน เอาช็อกโกแลตไปแล้ว
มีอีกหรือเปล่าเจ๋ง
เจ๋งมันมีอีกนี่
ได้อะไรพี่เลน กาชา
กาชา
เขาไม่อธิบายว่าถ้าเข้าช้าจะไม่ได้ป่วย
กูเป็นคนแรกเลยสัสแต่กูอึดไงคนอึด
เฮ้ยแนะนำนะครับกาชาใหม่เปิดทีละลูกนะเผื่อจะได้ลด
เลดเลดมึงดูนี่
อย่าไปเปิดสิบลูกล่ะ
ดูกลางหัวกูอะเห็นปะรอยกระสุนนะ
ทีละลูกก็ไม่ได้ลด
ยิงกูแต่กูไม่ตาย
เอาเร็วอีกสองรอบเร็ว
ฮัลโหลเล่นมาแล้วเมื่อกี้เล่นเพื่อนสอง
แจกอีก ยี่สิบลูกอีกสองรอบขอเม้มเม้มหน่อยนะ ถ้าเพลงผมปิดปุ๊บแสดงว่าทุกคนอะตายหมดนะแอดมินคือต้องยิงเลยนะ เอาง่ายๆน่ะอย่างเงี้ยผมเปิดอยู่ก็คือแบบเออยังเล่นอยู่นะแบบอะไรเงี้ย คนมันอยากได้ อืมอะไรนะ
เป็นสไนยิงได้ไหมเป็นบอม
บอกบอกนายกเลย นายกขอสนายยิงนะครับ รอบนี้เขาบอกเขาไม่ไหว เอไอโอยูเอไอโอยูหยุด เอไอโอยูเอไอโอหยุด ไอโอเอไอโอยูเอไอโอยู A E I O U A I O U A E I O U A E I O A E I O U กินอะไรดี เอ๊ะถือว่ายังมีสมาธิ A I O U A I U A I O U A I O U A I O A I O U
น้องชายพี่เฮ้ยเร็วอุ้มเลย
A I O U A I O A I O U A I O U ทุกคนตาย ทุกคนตาย เอ้ย ใครที่อยู่หลังรถบัสอะรอแอดมินเลย นอกนั้นตายหมดแล้ว นอกนั้นตายหมดแล้วพี่ ไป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 
ไปไหน
รอสิ เอ้ยพวกนั้นพวกนั้นมาจากไหนอะเอ้ยวิ่งมาได้ไงเอ้ยเขาวิ่งมา เอ้ยคนนั้นคน
มา
สี่คนเอ้ยคนนั้นไม่เกี่ยวคนนั้นไม่เกี่ยว เอ้ย ไอคนที่หลังจากรถบัสอะชุบชุบเขาหน่อยดิตรงเนี้ยเออเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยพวกเนี้ยเออชุบเข้าไปชุบเข้าไปเขาได้เขาได้สงสารสงสาร เรามีเมตตากรุณาเออให้เขาไปให้เขาไปเอ้ยอย่าอย่าแม้แต่จะช่วยเพื่อนเด็ดขาดนะ กลับเข้าไปเลยหัวชมพูสุดหล่อ ไปไปที่จิ้งจอกเร็วจิ้งจอกจิ้งจอกเดินเดินนำไปนู่นเดินนำไปนู่นเร็ว
ไหนวะจริงจัง
ที่เดิมที่เดิม
พี่เหรอ
ที่เรารับของ
เอ้ยพี่คุณเหรอ
สวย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 
ลงทะเลเลยไหมนะ ไกลเกิน
โอ้ยพอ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  ล้อมเป็นวงกลมแล้ว
ฮัลโหล
อ่ะ
สามเก้าแหละเขามาเล่นกิจกรรมอยู่
พี่เลื่อนหน่อยครับ
มีเรื่องด้วย
ปั๊มยาเลยปั๊มยาเลยปั๊มยาเลย
เอ้ยพี่ผมตกน้ำมาผมไม่เกี่ยวพี่ยิงทำไมเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคโอเคขอโทษขอโทษครับพี่ มารอบท้ายรอบท้าย เออก่อนจะรอบท้ายครับทุกคนผมขอให้ทุกคนโหวต เสนอกิจกรรมหน่อย อย่างแรก อาทิตย์นึงจะมีกิจกรรมมาให้แบบ ไม่ก็เดือนนึง เดือนละครั้งก็ได้ แบบซ่อนแอบอะไรเงี้ย อะไรเงี้ยมาแจกแบบ แจกรอยยิ้มให้เฉยเดี๋ยว
กูเล่นด้วยเลย
พี่เจ๋งผมจะอุ้มพี่มา
รู้
ฮะได้ไหม
ไม่ใช่ท่าอะไรอ่ะ
โอเค
ผมขอ report บ้างดิมินครับสร้างห้องสร้างห้องแชทแบบว่า report กิจกรรมให้หน่อย report กิจกรรมผมจะพิมพ์และให้เขากดอีโมจิ
เอาเว้ย
เดือนละสามสิบรอบ
อย่างเดียวพอ ให้เขากดแค่อีโมจิ น่าจะฟังอยู่แหละ สร้างห้องแชทอะไรก็ได้ตรงประกาศอ่ะ ข้างล่างประกาศก็ได้
กิจกรรมแล้วกัน
เออ
อีเวนต์อะ
อืม อีเวนต์นั่นแหละตรงนั้นแหละ
กิจกรรมแข่ง
เดี๋ยว
เขียนว่าอะไรนะ
เขียนว่า เอ่อ กิจกรรมซ่อนแอบ A I O U กิจกรรม
ไม่ดิ เอาชื่อห้องดิ
อีเวนต์
เอ้ย ไม่ใช่
อีเวนต์ by Panda อีเวนต์ by Panda เฮ้ย ทุกคน ใคร เออ ตอนเนี้ย ผมเหมือนว่าเจ็ดสิบสามคนใช่ไหม ตอนเนี้ยใครอยากได้กาชาวงล้อบ้าง คนที่มาที่หลัง
อยากได้ครับ อยากได้
อยากได้ครับ
อยากได้ครับ
ไม่ได้เลย
ทำไมต้องมาเจ้าไม่มากัน
ใช่ ขอ
ยังไม่ได้เลย
ขออีกรอบได้เปล่า
อย่า บอกนะมา airdrop กันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราประกาศไปตั้งแต่สองทุ่มแล้วนะ เอ้ยบอกคนที่ไม่มาหน่อย เราได้กาชาซีซั่นนี้ไปกี่ลูกแล้ว
ยี่สิบลูกครับ
เอ้ย สิบแปดลูกมันรักไม่เปิดปะเอ้ยไม่ใช่แล้วนี้
ไม่ได้สักลูกเลยครับ
อ่าอ่าเร็วเร็วเอ้ยขอขอจิ้งจอกแบบอ้อนวอนจิ้งจอกหน่อย
ขอหน่อย
จิ้งขอขออ้อนวอนจิ้งจอกหน่อยแบบขอกาชาวงล้อห้าลูกห้าลูกห้าลูก
ขอกระเช้า
ขอเร็วขอเร็ว
ได้ไหม
ขอพวกเขาเขาฟังอยู่เขาฟังอยู่
ขอกระชาวงล้อหน่อยครับ
ขอได้ไหมคะ
ขอกระชาหน่อยครับพี่ขอกระชาหน่อยครับ
หน้าหลังเข้าเป็นหน้า
ทำไมผู้หญิงพูด
เป็นหน้าหลังเข้า
ใช่ใช่
ไอ้กอบไอ้กอบบอกดิ
ไอ้กอบดูดิใช้เสียงอ่อนๆอ่ะเออ
มารอบตัวรอบตัวรอบตัว
กูไปด้วย
เอาไปเป็นประโยชน์เร็ว
เร็วเป็นวงกลม
มีประโยชน์หน่อยเร็ว
พี่หญิงไปเลยพี่ไปเลย
เป็นวงกลมเป็นวงกลมเป็นวงกลมเร็วเป็นวงกลมได้กาชาวงล้อห้าลูก
ครับไม่หิวไม่หิว
ไม่หิวจะวิ่งใส่งานเงี้ย
เป็นวงกลมเป็นวงกลม
เป็นด้านสุดหล่อแจกไหมครับ
อ๋ออ๋อไอ้นายกแจกแพนด้าไม่ได้แจกแต่แพนด้าขอเขาได้
งั้นแพนด้าไม่รอละ
ไม่เอาระเบิดไฟนะ
ถึงไหม
หมูกรอบเลือด
เออฉลามขอระเบิดไฟมึงดิให้เขาทนบ้าง อยากเห็นสีทนได้อะไรเงี้ยทนได้ระเบิดไฟเงี้ยปั๊มยาโชว์อะไรไม่ใช่ไม่ใช่อย่าเพิ่งอย่าหมายถึงหมายถึงแพนด้าขอถือขอถือ
ไม่ใช่ควักอะไรข้างบนอ่ะรถรถอ่ะ
ข้างข้างบนรถไฟอ่ะ
อะไรในมือนั่นน่ะ
หมูกรอบเลือด
ใครด่าวะ
อุ้ย
หนีก่อนหนีก่อน
เร็วดิเร็วกระชาโอ้กระชาหลอกหลอกชาวบ้าน
ลั่นพร้อมลั่น
สภาพ
อยากได้วงล้อครับ
ดีเราอยากได้กล่องซ่อมพิเศษ
อะไรนะ
ขอโทษครับขอโทษ อุ้ย สวนด้วย
อะไรของฟรีเราเอาหมดบายหมูกรอบ
รอบสุดท้ายแล้วเมมเม
กูอีกแล้ว
แรก
ประจ
เออเดี๋ยวจะโอนเงินไปนะที่มันฝากไว้อะ
เจ็ดสิบหกคนรอบนี้ทำไมเหลือสี่สิบหกวะเฮ้ยมาเคลียร์ดิ ใครมันได้กาชาแล้วมันเนียนวะ มันหายไปไหนหมดสามสิบคน
ำตกไปใต้ทะเลหรือเปล่า
เอ้ยในเนี้ยกี่คน เอาง่ายๆใครที่ไม่ได้อยู่ในดิสใครที่อยู่ในดิส
ไม่ได้อยู่ในดิสไหมเนี่ย
เอ้ย
เราต้องเข้า
เอ้ยใครไม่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 เอาง่ายๆถ้า
ดินมันหลุดครับ
ดิดหลุดอ่ะ
อะไรอ
เหมือนกัน
อ้าวดิสหลุด หลุดได้ไงวะ
ท่อหนึ่งร้อยนับสาม
ดิดหลุดกันไหมอ่ะพี่ชาย
ดิดล่ม
หลุดไปเลยครับ
น่าจะเน่าน่าจะเน่า
หลุดครับเรียบร้อย
โอ้จริงง
อยู่ติ้วเลย
ไม่
เน่าถูกเวลาจัดอ่ะ
เขากำลังหิวหิว
เฮ้ยทุกคนอยากมี BERLIN
แจกกาชาไปเลยร้อยลูก
แต่ขอห้าคน
เอา
นั่นไงกูว่าแล้ว อะไรของฟรีเราเอาหมดบายหมูกรอบ
BERLIN กีฬาสีคือ ได้แข่งไปได้แข่งวิ่งรอบเมือง
มาเร็ว
กูไปนอนก่อน
อะไรอะเดี๋ยวก็ไปทำเส้นทุเส้นชัยเอาใกล้ๆอย่างแรกพอวิ่งเสร็จใช่ป่ะจะมีแอดมินที่เซ็ตรถมาให้แล้ว
เส้นทุเส้นทุ
แต่ละทีมทีมจะมีประมาณสี่คน
โอ้ยทำไมมัน
ไม่ก็หกคนขึ้นไปแต่แบบว่าไปด้วยกัน ไอไหนไปด้วยกันห้ามทิ้งกัน
พิมพ์มาได้ปะอันนี้กีฬา
ดิด
ริวอยู่เปล่า
ทุกคนดิดเดาทุกคนไม่นะ
โดดนะ
มาแต่ไกล
ใส่รอบท้ายคงอด
รอบท้ายน่าจะอดและและเราน่าจะแยกย้ายกันแล้ว
แจกเลยครับแจกของเลยถ้างั้น
ได้ไหม
ไม่ไม่
แจกไปแล้วนี่
ก็ก็แจกของรอบสุดท้ายไงแจกของรอบ
แจกแล้วก็แยกย้ายเลยครับ
แจกของรอบสุดท้าย
ก็แจกทุกคนเลย
ใช่ครับ
เย้
ถูกครับถูกครับถูกครับ
ปีใหม่
จริงครับ
ให้ให้ Cacha ซีซั่นนี้ไปคนละคนละห้าลูก
ปีใหม่แจกหน่อยครับ
คนที่อยู่ในนี้แล้วก็แยกย้ายเลยเฮ้ยอย่าเพิ่งก่อนจะแยกย้ายอย่าเพิ่งก่อนจะแยกย้ายอย่าเพิ่งกด
สิบครับสิบสิบ
ผมขอคอมเมนต์
สิบลูก
กิจกรรมหน่อย
สนุกมากครับ
ดีมากครับ
ไหนวะ
หนุกครับพี่
ลูกครับแพนด้าน่ารักมาก
พี่แพนด้าโคตรหล่อโคตรเท่โคตรดี
ได้ไปข้อไหลท้าทายหน่อยดี
ไม่คอมเมนต์ไงคอมเมนต์ไงก็บอกคอมเมนต์
นี่เป็นของฟรีเอาหมดครับพี่แค่นั้นแหละ
หิวเกิน
ฟรีดีหมดครับ
คอมเมนต์ไหนๆอะ
อยากได้อะไรอ่ะเฮ้ยเอางี้ ใครโดดน้ำเอาไปก่อนหนึ่งลูกนับสาม
แปลกแล้ว
สองหนึ่ง
เฮ้ย
เออว่ะเฟี้ยวเว้ยเอ้ยไอคนก็งงเอ้ยมันทำอะไรกัน
ทำไมเขาก็โดดลงกันหมดเลยอะ
เขาหลอก
เอ้ยคนคนไม่ได้อยู่ในเอ้ยรู้แล้ว
เขาหลอกว่า
เฮ้ยใครใครเอ้ยแอดมินแอดมินทุกคนไปรออยู่ตรงเรือเรือยอชต์เรือยอชต์ใครถึงเรือยอชต์ก่อนได้
ว่าว่า
ได้สิบลูก
ถึงระยศก่อนได้
เวลา
ของพี่มันล่าสุด แมนยูกับนิวใช่ปะ
ใช่ปะ
เรือยอชต์เรือยอชต์ว่ายไป
กดวอลค้างก่อนค่อยพูดพี่
ว่ายไป ขอระเบิด
ครับบอกเขาหน่อยครับพี่ว่า
น่าจะใช่ไหม
ขว้างขัดเขาหน่อยขว้างขัดเขาหน่อย
ไม่ไม่มีไอ้คู่เมื่อวานอะคู่เมื่อวานอะไรอะ
นิวคาสเซิล
ให้
อ่า
พี่หลามให้ใช่ไหม
ใช่ใช่ โดนโดน
โยนโยนโยน
เฮ้ยเมื่อวานนิวกับ
ไม่ ให้ไปแล้วแต่หมายถึง
ไอ้นี่ไม่ใช่หรอกับ
ว่ายน้ำอยู่
ริเวอร์
หลามนายต้องโยนระเบิด stun พวกมัน เออผมจะนับตอนที่เออสองทุ่มห้าสิบเอ็ดใครที่ถึงแล้วได้สิบลูกนะครับ
แล้วแล้วคู่แมนยูเจอใครนะวันนั้นนะ
ได้สิบลูกระเบิดสตันคว้างไปเลย
อ๋อเอาที่แมนยูโดนใช่ไหม
วันที่ใส่ห่วงยาง
ใช่แมนยูโดนกับนิวคาสเซิลโดนนะ
โอเค
พี่บอกกันดิไอ้หมวกอันนั้นมันอยู่ในร้านเหรอ
พูดใส่อ้วนเลย ไม่มีใครว่ายตามทันหรอกอ้วนผิว เอาเว้ย เจอกันตรงที่ตัวเฮดนะครับ ตัวเฮดที่นายกยืนอยู่ ใครเสร็จแล้วตัวเฮดนะครับ ตัวเฮด
สัตว์
เออเดี๋ยวอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีแบบว่า
กูนึกว่ากิจกรรมสงคราม
เดินวงวนวงเวียนสักสามรอบอะไรเงี้ยแจกสักสิบลูกอะไรเงี้ยทำอะไรก็ทำตามไว้
อ้ายยูริเหรอ
เอาทุกคนรีบขึ้นเร็ว
ใครออกวอไปคะ
ตายหรือเปล่า
คว้างแต่ในน้ำคว้างแต่ในน้ำ
ใครออกวอตามด้วยนะ
คว้างแต่ในน้ำ
แม้วันนี้จะเป็นวันเขาวอเขาหลอกก็ตามแต่กูติ๊กคะแนนแล้วเด้อ
เพื่ออะไรนี่
ก่อนแต่ดอกขอสักหน่อย
โดนหักสองคะแนนมึงออกไปพักเลย
อาสิบปุ๊บถ้ามาอยู่ในวอลตามสภาพแล้วค่ะ
นั่งย่อที่แอดมินเลยครับ นั่งย่อให้
อย่าผลักกัน
อย่าบังหน้าไว้แล้วก็นั่งย่อไว้
แล้วก็หมวกนะคะ
โอ้
แจ้งจะฝากแจ้งเอ่อทีมของอีสปอร์ตด้วยใครอยู่ใกล้ๆเขาเราจะใส่หมวกแบบที่แง่ทรายใส่หนึ่งแปดห้าหนึ่งแปดหกหรือเปล่าจะไม่ผิดถ้าจะไม่ผิดซองซองข้างหลังเขาปิดของเราไปแล้ว
โอ้ย
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
เหี้ยอะไรวะนะ กูแม่งขึ้นก็โดนทุกทีไอ้สัตว์โดน
ว่าของพี่อิ่มจังเลยอ่ะลุง
กูโดนอยู่คนเดียวขึ้นไม่ได้เนี่ย
แต่แต่แต่
ฟางอยู่นั่นอ่ะไอ้สัตว์
ความพยายามเท่านั้นครับ
ขาดใครเป็นหนึ่งวะหรือสองอีนี่อีบูมาแล้วนี่อีมาอยู่ดูสิ
กิจกรรมหรือเปล่าก็เลยไม่ได้เข้าวอล
หรือเปล่า
เอาความไปความไป
แล้วมาเล่นเวลาแก๊ง
มันยังไม่จบอีกเหรอกิจกรรมอ่ะ
ยังยังเจ๊มันฟางระเบิดใส่อยู่เนี่ยตอนเนี้ย
มันอยู่ข้างหลังกระโดดข้างหลังเว้ยวัยรุ่นเว้ยต้องอ้อมข้างหลังเว้ย
ไม่รู้ตรงไหน
ได้ครบแล้ว
ใคร ติดต่อคนที่เข้าไปได้มั่งให้มันออกมาได้ละมั้ง
มารวมมารวมมารวมเร็วเร็วรวมรวมนั่งย่อรวมแล้วนั่งย่อเร็วใครไม่ได้ก็ไม่ได้นะ
แจกแล้วแจกแล้วแจกแล้ว
แยกย้ายแยกย้ายกันเติบโตน้องชาย ขอจบกิจกรรมเท่านี้ครับสวัสดีทุกคน Happy Happy New Year
ขึ้นไม่ได้ว่ะ
Happy New Year Happy New Year เป็นประกาศปิดกิจกรรม
ตายตรงไหนอ่ะ พิมพ์มาได้ไหมเดี๋ยวชุบ ใครตายพิมพ์หน่อยได้ไหม
แอดมินผมยังไม่ได้ของเลย
พิมพ์ได้แค่นี้หน่อย
พี่วัด
ว่าว่า
อิ่มไหมสามสิบลูกอ่ะ
ไม่ได้รอบสุดท้ายอ่ะแม่งขึ้นไม่ได้
ผมได้มาสามสิบลูกโคตรอิ่ม
เซ็งว่ะขึ้นไม่ได้อะ ได้แค่ยี่สิบอ่ะ
โอ้โหตกน้ำไปเนตเฮ้ยเห็นแล้วเอ้ยเหมือนโดนต่อย ไม่ยอม